เคนะมาดูข่าวกันนะครับข่าว
หมดไปสิบนาทีเนี่ย
ข่าวแรกในช่วงเจ็ดโมงวันนี้นะครับก็ไปที่ถนนอุทยานถนนอุทยาน
เอาไปแล้วเหรอ
หรือถนนอักษะหรือมีอะไรอีก
ฮะ
นี่มีอะไรไม่ให้ไป <laughs> ก็แน่นอนครับเขาก็มีการนัดชุมนุมกันของกลุ่มราษฎรนะครับตามที่มีการแจ้งเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขานัดกันวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนแต่ว่าเมื่อวานนี้เขานัดกันก่อนนะครับอยู่ที่อย่างที่บอกว่าอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับนี่นะฮะเท่าที่ดูเมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มใหญ่ๆเลยที่ไปชุมนุมก็คือกลุ่มคนเสื้อแดงครับตั้งแต่ตอนประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาแล้วก็เมื่อคืนเขาเลิกประมาณสักเกือบเที่ยงคืนหรือไม่ก็เที่ยงคืนเศษๆนะครับนี่นะฮะทีนี้ เขาใช้ ชื่อในการชุมนุมเมื่อวานนี้ว่ากลุ่มภาคีเครือข่าย
โอ้
ในนามกลุ่มราษฎร
อันนี้อะไรครับพี่แป๊ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรือดำน้ำจำลองฮะ ฮะ
นี่เรือดำน้ำเหรอเนี่ย
เรือดำน้ำเขาก็ทำขึ้นมา
อ๋อ
ทำขึ้นมาเพื่อจะเอามาเนี่ยนะครับเอามาจะเรียกว่าประชดประชันก็สุดแท้แต่
อืม
เนื่องจากว่าเอามาให้ดูเพราะว่าเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติเงินเนี่ยซื้อเรือดำน้ำไปแล้ว
ครับ
นะครับก็เลยเอาเนี่ยมาจำลองคือเอาแบบมาทำนี่แหละเอามาให้ดูว่าอย่างนั้นก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ก็เห็นโลงศพนะฮะก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็เอาโลงศพเนี่ยสามโลงนะฮะ เป็นโลงศพที่ไม่มีศพหรอกแต่ว่าก็ก็เชิงสัญลักษณ์นะครับสาเหตุก็เพราะว่าบริเวณจุดนี้ที่เรียกว่าถนนอุทยานหรืออักษะนี่นะครับในก่อนหน้านี้ประมาณสักปีห้าสาม ห้าสี่เนี่ยนะครับก็มีการชุมนุมของคนเสื้อแดงนะครับ
เอานี่แบกลงด้วย
แบกโลงมาแต่ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้ตายที่จุดนี้แต่ว่าในในในเหตุการณ์ในปีเดียวกันก็มีคนเสื้อแดงนี่ตายเขาก็เลยเอาโลงศพเนี่ยมารำลึกถึงคนเสื้อแดงนี่นะครับ
ครับ เออ ครับ
ทีนี้อ่ะนะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าระหว่างที่มีการชุมนุมเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดเหตุชุลมุนกันขึ้น ระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมเล็กน้อย เนื่องจากว่าเดิมเนี่ยพื้นที่การตั้งเวทีปราศัยทางผู้จัดการชุมนุมเนี่ยได้ขออนุญาตไว้ที่บริเวณถนนอุทยานซอยสิบเอ็ดแต่ว่าต่อมาทางผู้จัดเนี่ยขยับไปอยู่หน้าซอยสิบสามซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ไม่อนุญาตเนื่องจากว่าพื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับตั้งเวทีมันเกินกว่าระยะที่แจ้งการจัดชุมนุมไว้นะครับเดี๋ยวดูจังหวะตอนที่มีปัญหาการชุลมุนเล็กน้อยหน่อยนะครับเชิญครับ ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับเนื่องจากว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ไปเขาเรียกว่าไปยันกันกับฝ่ายทางเจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็ตั้งตั้งแถวเนี่ยรับไว้อยู่นี่นะฮะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็นำกำลังมาตั้งแนวอยู่ที่ห่างจากเชิงสะพานข้ามแยกคลองทวีวัฒนาประมาณสักสองร้อยเมตรก็ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับที่มาร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งก็ใช้ชื่อว่าแดงก้าวหน้าหกสามก็เกิดความไม่พอใจก็มีการเจรจากันและก็ขอให้ตำรวจเนี่ยขยับแนวถอยหลังไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรหรือจุดบริเวณก่อนถึงสะพานข้ามแยกมุ่งหน้าอักษะนี่นะครับซึ่งก็ตำรวจเองก็ได้เอาเนี่ยนะฮะตำรวจตระเวนชายแดนก็ได้นำแผงเหล็กมากั้นเป็นแนวไว้นะครับคือเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าใกล้เขตพระราชฐานนะครับ
ครับ
โดยแนวของตำรวจก็มีระยะห่างจากเขตแนวพระราชฐานเนี่ยประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับนี่นะฮะแล้วก็ก็ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับก็มีการสุดท้ายก็มีการชุมนุมกันได้แล้วก็ทางตำรวจเองก็บอกว่าอย่าให้ผู้ชุมนุมเนี่ยขยับมามากนักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ
อืม
ค่ะ ก็ทาง
อืม
พลตำรวจครับ
ตำรวจโดยพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดเขามาเจรจาด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ครับ
ให้ผู้ชุมนุมที่ตั้งเวทีใกล้ตรงถนนอุทยานซอยสิบเอ็ดได้
ครับ
แต่กำชับว่าต้องเว้นระยะห่างจากเขตพระราชฐานนะคะ แล้วก็สักประมาณ
อืม
ห้าโมงสิบนาที ผู้ชุมนุมเขาก็เอาโลงศพมาแห่ วางดอกไม้จันทร์ไว้อาลัยให้กับผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากการสลายการชุมนุมเมื่อปี ห้าสาม แล้วพอ หกโมงเย็นกาดภาคีเพื่อประชาชนแถลงจัดกลุ่มกาดเพื่อดูแลผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรทั้ง สิบ กลุ่ม ทั้งทีมกาดปลดแอก กลุ่มกาดมวลชน ทีมกาดราษฎร ทีมราษฎรฝั่งธน ทีมกาดเฉพาะกิจ ทีมกาดอากิระพลังมวลชน ทีมองค์กรบอดี้การ์ดสเปเชียลฟอร์ส ทีมพิราบขาว ทีมกาดฟันเฟืองประชาธิปไตย และทีมอาชีวะพิทักษ์ประชาชน คือทั้งหมดเขามีจุดยืนอุดมการณ์ร่วมกันคือปกป้องดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรนะคะ แล้วก็สนับสนุนข้อเรียกร้องทั้ง
ครับ
สาม ข้อ ทางกาดภาคีประชาชนเขามีเพจด้วย
อืม
จัดทำปลอกแขนกาดขึ้นมาใหม่ โดยสมาชิกกาดเขาบอกมี หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะ
ครับ เนื้อหาใจความในการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับก็คุณพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวินนะครับก็ได้กล่าวบอกว่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่จะมีการยกระดับการชุมนุม ซึ่งก็บอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียดนะครับทั้งนี้บอกว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยจะประนีประนอมก็จะต้องไม่มีการคุกคามประชาชน
ครับ
นะครับส่วนกรณีที่มีข่าวว่านะครับจะมีคนกลุ่มเสื้อเหลืองจะมาจัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนวันเดียวกันเนี่ยนะครับก็ก็ตัวเองก็เชื่อมั่นว่าในการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเนี่ยจะเป็นในแนวทางสันติวิธีของกลุ่ม ซึ่งก็จะมีทีมสันติเคลื่อนเข้าไปลดการเผชิญหน้าลดความขัดแย้งนะครับก็จะทำให้ทางมวลชนของกลุ่มเนี่ยนะครับจะมีการลดการเผชิญหน้ากันจะจะมีความขัดแย้งกันและก็เชื่อว่าการชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า นี้จะบอกว่าจะเป็นการไปทวงเอาสมบัติคืนของประชาชนว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าก็จะไม่มีการปะทะใดๆเพราะว่ายืนยันว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้จะเป็นการชุมนุมโดยสันติวิธี
อ่าก็เมื่อวานก็ปราศัยเนี่ยพูดถึงเรื่องการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ยังปราศัยเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณของสถาบันเอาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับหมายอะไรเพิ่มเติมนอกจากนอกจากคดีเดิม แต่ในคดีเดิมก็ล่าสุดก็มีการเพิ่มข้อกล่าวหาว่าเอาร้อยสิบสองมาเพิ่มด้วยจากโดนจากเดิมโดนแค่ร้อยสิบหก
แต่แต่ยังไม่ยังไม่ออกชัดใช่ไหมคะ
ก็ทางตำรวจเขาโทรมาหาผมแล้วฮะ
อันนี้จากคดีไหนเวทีไหนคะ
ยังไม่แน่ชัดว่าจากไหน
แต่โทรมาแล้ว
ว่าจากว่าจากเวทีไหนแต่โทรมาแล้วว่าให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
ในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
ในกรุงเทพนั่นแหละฮะ
อันนี้ก็พูดถึงเรื่องคดีที่ตัวเองนั้นถูกแจ้งเอาผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกนะครับก็ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโทรมาบอกว่าให้ไป รับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการพ่วงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานตอนสามทุ่ม ทางแกนนำที่มีการปราศัยที่มีการชุมนุมเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีการวิดีโอคอลไปหาคนนี้ด้วยนะครับนายปวินชัชวาลพงษ์พันธ์ผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เป็นนักวิชาการที่หนีไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเจ้าตัวก็ได้มีการวิดีโอคอลมาพูด ก็ชื่นชม เยาวชนชื่นชมผู้ชุมนุมอะไรต่างๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็ บอกนะครับบอกว่าอยากเห็นการพูดคุยเรื่องของสถาบันได้ทุกเรื่องอยากสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการพูดเรื่องสถาบันอะไรทำนองนี้
ครับ
อืม
ต่อมาตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแอมมี่เดอะบอทเทมบลูได้ขึ้นเวที ร้องเพลงนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรี
อืม
สร้างความคึกครื้นให้กับผู้ชุมนุม
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีไผ่ดาวดินก็ไปด้วยนี่นะฮะนะครับก็ก็ได้ได้ขึ้นร้องเพลง นะครับกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็นักร้องวงอีกวงหนึ่งด้วยนี่นะฮะ
ครับก็คือวงอาร์
เอ่อ
เอ ดี
ใช่ครับใช่ครับทีนี้ การชุมนุมเนี่ยมันเสร็จสิ้นลงประมาณสักตีหนึ่งเสร็จเศษนะครับก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าแน่นอนครับ มีผู้เดือดร้อนจากเหตุการณ์การชุมนุมก็คือมี ผู้หญิงคนหนึ่งนี่นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่บริเวณจุดการชุมนุมเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยกลับบ้านโดยใช้เส้นทางนะครับที่ว่านี้นะครับแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าติดผู้ชุมนุม เขาอยากจะให้ตำรวจนี่นะฮะ อยากให้ตำรวจเนี่ยเปิดทางให้เขาหน่อย
ครับ
นะครับแต่ว่า ทางตำรวจเองก็ชี้แจงว่ามันเปิดทางไม่ได้เพราะว่ามีคนอยู่จำนวนมากนะครับเขาก็เลยเนี่ยโวยวายใส่ตำรวจเดี๋ยวเราจะฟังเสียงจังหวะช่วงนี้สักนิดหน่อยฮะ
ป้าอยู่สายสี่ ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเนี่ยก็พาธุระจะกลับบ้าน แล้วดูชุดนี่มามาเปล่า มาไม่เป็นเว้ยไปไม่เป็นกลับเป็นทางเดียว ไม่เคยเข้ากรุงเทพเว้ย ไม่เข้าจะเข้าทางเนี้ย กูไปไม่เป็น ไปเป็นทางเดียวเว้ย คนน่ะมันไม่ได้เป็นทุกเส้นทางหรอกเคยกลับทางไหนก็กลับทางนั้น แล้วดูชุดด้วยว่ากูมาม็อบหรือเปล่า แค่คันเดียวเนี่ยมันจะตายไงวะ ให้ผ่าน
รู้สึกว่าจะ
โอ้โห เจ๊ด่าไฟแลบเลย
โกรธ โมโหจัดว่าอย่างนั้นเถอะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ไปทางอื่นไม่เป็นเพราะว่าปกติก็ใช้เส้นทางนี้กลับบ้าน
เออ ครับ
เออ
โอ้เหรอ
ครับ
แล้วทำไงทีนี้
ก็เจรจากันฮะ
ครับ
ตำรวจเองก็ใช้น้ำเย็นเข้าลูบไว้
อืม
แต่ว่าพี่เขาก็โมโหครับ
อืม
ครับ เออ
ก็ถ้าเป็นไปตามที่พี่เขาพูดก็น่าเห็นใจ
เห็นใจเห็นใจเห็นใจครับ
คือบางคนเนี่ยไม่ได้ว่าไปได้หลากหลายเส้นทางนะคะคุ้นแต่เส้นทางเดียวอ่ะก็ต้องเข้าทาง
ครับ
น่าเห็นใจ
นี้
คือน่าเห็นใจแต่ว่าก็ใจเย็นๆ คือพูดดีๆก็ได้
อืม
นี่นะเจ้าหน้าที่เขาก็
อืม
เขาก็
<laughs>
พูดด้วยดีๆนะ เขาก็ไม่ได้เสียงดังใส่อะไรเงี้ย
ก็พี่
นี่นะครับ
อืม
พี่เขาก็โกรธอ่าครับ
โอ้ อ่ะ